สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งค่ะ อยู่กับสาวรักนะคะ ยาก นี่ว่าจะไปซื้อกระเบื้องมาให้ช่างปูห้องน้ำแล้วก็หลังคา ว่าจะไปซื้อหลังคา เก็บของขึ้นรถแล้วค่ะ ว่าจะไปตลาด สัปเหร่อโทรมาพอดี หาตำมันนี่ รถจมพี่น้อง รถไถฟอร์ด รถไถฟอร์ดจมอยู่กลางนาพุ้น ก็บอกกับไอ้ดมอยู่เด้ ก็ว่า เธอ แต่รถไถน้อยนี่ ไปไถนี่ ปีนี้ฝนมันตกดุเนาะค่ะ จนว่าน้ำขังไฮ่นานี่สามสี่รอบแหม บางเจ้าบางเทื่อมันบ่ทันละแห้งค่ะ ฝนมันตก ตกดีเนาะ นาบ่ได้ลอกก็ยังจม เจ้าคิดเบิ่งเอา นาสัปเหร่อเทิงลอกเทิงจมเด้อพี่น้อง เอ้ย เทิงลอกเทิงอันนี้ แถมเป็นนาดินทรายพร้อม เอาฟอร์ดไปลงแหม ข้อยก็งึดคือกัน อย่างงึดเลยพี่น้องเอ้ย ว่าเธอมันคิดจั่งใด มันไปซื้อลอตเตอรี่ แล้วก็เห็นว่าซื้อเครื่องอิหยัง เครื่องหว่านข้าวอันแหม เครื่องหยอดข้าวอันแหม เครื่องหยอดข้าวติดรถไถอะนะ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อ มันคิดจั่งใดของมันหึ ขนาดรถน้อยนี่ เขาจมมื้อละห้าเทื่อเด้ค่ะ เอฟซีค่ะ นี่ ขนาดว่าเฮามีล้อเหล็ก เฮารถน้อยซ้ำ เฮาก็ยังสองเพลาซ้ำ จมมื้อละห้าเทื่อแหม อีหลี แต่มันคิดจั่งใด มันเอาสองเพลา เอาเพลาเดียว ฟอร์ดเพลาเดียวมันไปลงนาแหม ก็งึดอย่างแฮง มันฉลาดหรือมันโง่วะ ได้โอกาสแล้วพี่น้อง ซ้ำมันก่อนจักหน่อย เฮาก็ว่า เธอบอกไอ้ดมนะ เธอบ่ได้บอกมันติว่า มันเอาเงินไปซื้อลอตเตอรี่ เงินลงทุนปีนี้ไปจ้างเขามันก็เบิดบ่หลายเด้ แกก็ว่าก็บอกมันแล้ว มันบ่เชื่อแกว่า เอา หางคือบ่ลงล่ะเธอ มันบ่ลง ยกขึ้นก่อนวะ สิได้เทรลเลอร์ขึ้นรถไถไปค่ะ รถไถกันแล่นยาก ขนาดว่า สล นะ เออ บ่มีตาเบิ่งบ่ ไม่ ขนาดว่าเฮารถน้อยเองนะคะ นี่ปีเนี่ย ที่แรกว่าจะเอา จะไปซื้อรถ จะไปซ่อมลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ไปซื้ออะไหล่แล้วมันบ่มี ก็เลยว่า เออ เฮาเอาเงินซ่อม จ้างเขาบ่ดีกว่าบ่ มันก็บ่ได้หลายเนาะ แม่นบ่ ขนาดว่าเฮามีรถน้อย เฮายังจ้างเขาเอา ก็คือเบิ่ง ปีเนี้ยรถไถอะ เขาไปกันเป็นคู่ค่ะ มันจะได้ดึงกันซอยกันจั่งซี้นะ สมน้ำหน้ามันแหม นี่ล่ะ ดีแล้ว บอกมันมันก็บ่ฟัง
บ่ต้องเบิ่งชาติ เบิ่งชาตินี่บาปกรรม
บ่ได้รอโดนซ้ำเนาะ กรรมมันสนองเราอีก ก็บอกว่าแล้วไปซื้ออิหยัง ขนาดเขามีรถไถคันน้อยเขายังจ่มมื้อละห้าเทื่อ
ยังจ้างลุงเหลา
เออ
จ่มหกเทื่อบักลวง
แม่น ขนาดเฮาว่าเฮาเมื่อยแล้ว เออ แม่น เฮาก็ยังจ้างป๋าเหลาไปปั่นให้ เพราะว่าหยัง ไปปั่นคันเดียวมันจม รถน้อย แล้วมันคือจะนำเอาเพลาเดียวไปลง ไปลง บ่แม่นลงนาโลกซ้ำบ่ จมครึ่งคัน
สงสารมัน สงสารมัน
สมน้ำหน้ามันนี่แหละ เอฟซี อีหลี คนจั่งซี้
สงสาร
มันลื่นหลายนะ
มันสั่งเขาไว้แล้ว มันว่ามันสิเลี้ยงเขา
เลี้ยงเถอะ เอาฮอด 700 ไปนี่
รถไถก็เลี้ยวบ่ได้
เอาไปเฮ็ดใหม่บ่
ตกทางตายอยู่ รถเลี้ยวบ่ไป
แล้วมันปานนั้นมันขับมาได้เนาะ
บักแดงมันเงินบักแดงมันขับได้
บ่ เงินบักเกินแหม
ก็ยังว่าสิไปเอา 700 ไปเอา มันขับมาถึงเสย ว่ารถเจ้าคือเลี้ยวบ่ได้
เออ มันเลี้ยวบ่ได้ ต้องเอาไปเฮ็ดอีกบ่นี่ มันคือแล่นบ่ได้เลยนี่ แต่เลี้ยวแน่นอนก็ยัง สามม้วน สี่ม้วน มันยังบ่ไป
เบิ่งเอาพี่น้อง บาปกรรมบ่ต้องเบิ่งชาติใดนี่ คำว่าหัวล้านลื่นคูนี่
เฮ้ย เขาก็งึดมาคือกันล่ะ
คนเฮามันบ่ได้เก่งคู่อย่างคู่แนว มันเก่งกับผี มันบ่ได้เก่งกับรถ นี่มันจะเก่งกว่ารถ
เฮาก็บอก ขนาดว่าเฮามีรถน้อย เฮาก็ยังจ้างเขาเลย เจ้าของไปลงทุนซื้อนั่นซื้อนี่ จ้างเขาปีหนึ่งมันสิเบิดหลายส่ำใด เฮ้ย
รถไถไหล หามึง ไอ้บ้า
โอ้
เบรกอยู่ว่ะ
ไปเอาคืนก่อนวะ บ่ได้ได้เฮียนั่น หามันนั่นไปเลย เลยเฮ็ดจั่งใดน่ะ มันบ่ขึ้น เฮ้ย คาแต่เว้ากัน มึง รถไถเพิ่นก็เลยสิตกเทเลย
ใครอยู่บ่มีหาง เอาไอ้สัตว์เลยบ่วะ
บ้าติ
โอ้ย นายนี่มีแต่เรื่องกันเล่าเลยมื้อนี้
เบิ่งผาเพิ่นเจออยู่เทิงฟ้า อันฟ้า เดี๋ยวมันสิไปอยู่บ่จิกดินไว้ มันจอดไว้ตรงกลางอย่างดีได้ รถไปไหลไปพุ้น เออ บ่ล็อกไว้เด้
นี่ก็บาปกรรมคือกัน ไปบอกเขา รถเจ้าของสิตกรถ สูงเอาอยู่เนาะ
พ่อกลับบ้านแล้วแม่นบ่
กลับหยัง ก็ไถบ่ได้ ปั่น ดึงให้เดียวให้เลย
เราก็ว่าเหลือน้อยๆ เนี่ยล่ะ แต่ว่าสิบ่ไปเฮ็ดดอก สงสารเขาเด้อ เขาสิบ่เป็นนายหน้าให้แล่นดิน ก็ไปเฮ็ดพอหล่อให้เขาอันเป็นนายหน้าให้ เฮ็ดไป
รถเต็มทุ่ง มันพญายจุ๋ยนี่บ่เป็นตาแล้ว ทุ่งโล่ง ทุ่งโล่งๆ เหรอ
โล่งเลยสายไฟ รถเฮาต่ำปานนี้เนาะ เมื่อย
ใช่นาที
8 กว่าละ
ไม่จอด จอดเราสู่บัตรลูกเขียว
จอดเอาโซ่บ้านป้าเราบ่ เสียงหยัง
มันตัด ช็อปมันเฮ็ดงานอัตโนมัติเลย มันหัวเฮาสิเบรกปุ๊บ มันสิเฮ็ดให้เลย
จักแม่น
ฟูด
ยาก ขึ้น บ่ขึ้นดอก อีหลี แฮ่งจะรถหน่อยนำ คันของเด็กของปานเราไปสิขึ้นอยู่
<laughs>
บอกบักเบียร์ก่อนเว้ย ชวนเสี่ยเบียร์ไปนำกัน
กินก๋วยเตี๋ยวแม่ตัว
ปลาเหลาตาย
เมียแล้ว
นี่คันได้รถลูกเหลาไปขึ้นอยู่
เจ้ามีชื่อแล้ว เจ้าดังแล้ว
บ่ กูเลยว่าอัน เพิ่นย้านหมู่ไปถ่ายคลิปเพิ่นนะ เพิ่นไปเอากับเมีย กูเลยว่าให้มันเอาขึ้นกับเมียมาสองคนนั่น กูว่า
เดี๋ยวไปถ่ายรูป